สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึ่ม นาคำน้อยนะครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มได้มาเที่ยงมาเที่ยว เมืองหยังเกาะเมืองเมืองอะไรนะผู้ฉลอง
ปีล็อก
เมืองปิล็อกเนาะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ว่าจะมาชมพระอาทิตย์ตก ว่าจะมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกครับ พี่น้อง
สุดเขตแดน
เบิ่ง
ก็ไม่ไรเล็ก
บ่เห็นหยังครับมีแต่หมอก แต่ว่าโอ้บรรยากาศครับ ความสูงเท่าใดฮึ ความสูง พัน พันสิบเก้าครับ ครับ อันนี้ลงไปก็สิเป็น เป็น ไอ้หน้าผาเป็นเขา โอ้เสียดายพี่น้อง บ่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ มากับคณะ นะครับ บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้บ่าวกึ่มเพิ่งมาเที่ยแรกคือกันครับ อันนี้ช่วงช่วงข้างล่างนี่เป็นหยังเกาะ
พม่าครับ
เป็นพม่าอืมอันนี้สุดสุดเขตแดนแล้วนั่นเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น เขานะครับลงเขาไปเลย
แต่บ่เห็นหยังหรอกครับตอนนี้
บ่เห็นหยังเสียดายนะพี่พี่น้อง
ตอนนี้
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นในหยังเกาะทางทางช้างเผือกหยังเกาะ ช้างศึกครับ
ชักชักศึก
ช้างศึก ครับ เดี๋ยวรอช่วงต่อไปครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาชมครับ ครับพี่น้อง เบิ้งหมองนี้ก็กำลังย่างขึ้นไปนะครับ บ่าวกึ่มก็ได้มากับบ่าวหลองนะครับ บ่ธรรมดา ว่าสิมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกโอ้เสียดายพี่น้อง
พระอาทิตย์ตกสุดเขตแดนสยาม
อ้าเด้อ เอา ซ้ำอยู่เทิงสวรรค์เลยพี่น้องเอ้ย
คือทรงแต่เมื่อยเลยพี่น้อง
<laughs> ย่างขึ้นซำนี้ก็เมื่อยว่ะ อ่ะ ตามไป
เพิ่นกำลังกัน เพิ่นจะไปลงในยูในคอนเทนต์เพิ่น
อันนี้เป็นอนุสรณ์สถาน พลเอกตะวันเรืองศรี พี่น้อง
ครับผม เพิ่นอิหยังเกาะครับ อัน
เนิน ช้างศึก
<laughs> เมื่อกี้ว่าสร้างหยังครับเมื่อกี้นี่
ช้างเผือก
โอ้ อ่า นี่ครับเนิน
นี่ครับ
เนินช้างศึกครับ
รู้สึกโอ้ขันยังมือเว้นกับสีงามอยู่ดอกเนาะ
อ้าว อันนี้ยามใดครับตอนนี้
เอ้า เอเอสมีขึ้นนี่แหละเนาะ
มี มีครับ ชัดเจนมาก
โอ้ฟังนั่นก็จะเป็นพม่าเลยดิเนาะแม่นบ่เป็นด้าน
แม่น แม่นครับ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยว รอช่วงต่อไป ครับอันนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์ สถานพลเอกตะวันเรืองศรีครับ ประวัติเพิ่นว่าเครื่องบินตกบ่ครับอยู่แถวนี้ นะครับ โอ้สวยงามครับ เอา บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอาครับบรรยากาศ บ่าวกึ่มสินั่งรถคันนี้แหละครับครับลงไป โฟวินครับขาซิ่ง มากับเจ้านายครับ <laughs> เอาพี่น้องบรรยากาศ บ้านอี่ต่อง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เบิ่งในรูปก็งามงามโอ้พี่น้องได้มาเห็น เป็นเหมืองเก่านะครับเหมืองอีป๊อก บรรยากาศใช้ได้ครับบ่าวกึ่มก็สิพักอยู่นี่แหละครับ ตึกสีเหลืองๆนี่ นอนคืนหนึ่งนะครับ น้องหลังจากลงมาครับหมอกลงครับเพิ่งมองที่ขึ้นไปนะครับ <laughs> อันนี้เพิ่งกับพาขึ้นมาวัดต่อนะครับ เป็นวัดม่อนบ่ วัดพุทธคือกันครับ บรรยากาศ วัด พระพุทธรัตน์ สารมุนีนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างเทิงนะครับพี่น้อง โอ้ รถ คันเทพครับ อ่าครับพี่น้อง จากขึ้นมาชั้นสอง วัดพระพุทธรัตน์ สาร สากยมุนี สีทองผาภูมิ เข้าหลัง บรรยากาศ เขาทาพี่น้อง โอ้มื้อนี้มากับฝนนี่ดิ บรรยากาศ พอลงมา ฝนหมอกกระจาง ช่วงด้านหลังครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ มื้อนี้มากับฝนตกนะครับ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ วิว มันจะอยู่กลางหลุบนะครับ บรรยากาศ สุดยอด